ลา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 อุ้ยก่อนอะไรเนี่ยใหญ่มาก ทุกคนคิดว่าเป็นกล่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพเลย นั่นก็คือที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เอง คือ ไม่สแน็คเอง หมดก่อนเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นรสเกลือทะเลนะครับ บาร์บีคิวแล้วก็ sour cream cheese นะคะทุกคนมีสามรสนะคะมันจะมีอีกรสนึงคือคือรสปริศนาแต่มันไม่มีขายครับ เห็นมีอีกเห็นช่องนึงเขาเอามาเขาซื้อได้นะครับทุกคน เนี่ยครับ เป็นประมาณอยู่ที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าถุงนะครับหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาที่โยนเข้าใส่ก่อนอันนั้นของเก่าครับ โอเคอันนี้ของใหม่เลย นี่รสเกลือทะเล มา มา มาแลกกัน อ่ะให้ดูกับรสอันนี้รสเกลือทะเล บาร์บีคิว เอ้ย sour cream cheese บาร์บีคิวโอเค เดี๋ยวเราจะนับนะครับ อันที่มาใช้แล้วคนไหน มาใช้แล้วตัวไหน อันที่เราจะโยนเข้าก่อนครับทุกคน โอเคนะครับ ก่อนนี้ครับมันบรรจุไปขนมได้ก็จะสามสี่ลิตรนะ โอเคนะครับ สามสอง หนึ่งเอาเดี๋ยวเราจะเอามาไปก่อนดีๆนะครับทุกคน ให้มันนอนนะครับ ให้มันนอน ให้มันนอนนะครับ มันไม่ใกล้ครับ แล้วก็อันที่สอง โอ้เมื่อวันเรียนนะครับ เป็นกล่องมาใส่ไหมนะครับใครสั่งซื้อได้ก็สั่งซื้อกับจากพี่ไม่หนึ่งเมตรเลยครับทุกคน มาใช่ไหม สั่งจากซ่อนสั่นอันนี้ขนมของพี่ไม่หนึ่งเมตรนะครับทุกคนเพราะว่าไม่หนึ่งเมตรเขารีวิวมาครับ เอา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  เก็บใส่ถุง อันนี้ขนมถุงมันเบอร์เบอร์ นี่ต้องเรียนนอนไว้ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเมษายนครับไปเจอกันที่นู่นนะครับก่อนร้านรีสอร์ทลาลูนรีสอร์ทนะครับบีชนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาขนมพวกนี้ไปเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนก็ไปทะเลด้วย ขนม เนี่ยขนม มันทับกันได้ ก็จะมีถุงเบอร์เบอร์หน่อยนะครับทุกคน ทำมาไม่ดี มันมันจะมีถุงเบอร์เบอร์หน่อยครับ คัน อันนี้ครับเป็น นี่เราสามารถเล่นได้กับมือด้วยครับแต่มันจะลื่นหน่อย อ่ะวางไว้ตรงนี้ตัวใหญ่ วางไว้ทับกันได้อันนี้ตัวแบบนี้ เล่นแบบนี้ตัวโอเค เต็มก่อนทุกคนเห็นไหม โอ้ค่ะ โอเคนะครับแล้วก็เหลืออีกสองถุงนะครับเป็นผู้สุดท้ายครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งแล้วก็สองถุงเลย แล้วก็เหลือเหลือซาวครีมชีส โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe นะครับทุกคนใครชอบไมค์สแน็คก็กดเข้าไปที่ช่องไมค์สแน็คได้เลยครับทุกคน โอเคครับ บ๊ายบาย ไม่ใช่แน่เจอกันวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ แล้วก็เก็บกระเป๋าไปเที่ยวก่อนเราไปลาลูรีสอร์ทบีชนะครับ โอ้ มันยับนะครับ มันขาดหมด ขนมมันจะแบน โอเคครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายลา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 บ๊ายบายเจอกันไม่ใช่เนส บ๊ายบาย